สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะช่องพลายแสนสั้นขวัญเมืองนะคะ แล้วก็ช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับบรรยากาศ ในสวนหญ้านะคะ นี่จะเป็น สวนบ้านคุณปู่นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นบ้านเลขที่33ของพลายสอนนะคะ เราทำการตัดหญ้ามาแล้ว เอ้า ใครมานะครับ โอ้โหเขาคือใคร เขาคือใครครับ อ้าวคุณแต่งชุดอันนี้มาทำอะไรครับมาจากดาวอังคารเหรอ <laughs> ฮะ คุณมาทำอะไร
มาจับผึ้ง
โอ้คุณรู้ได้ยังไง
หัวหน้า ตอนนี้ลองสองแล้ว คนตัวสระไปเด้อคนตัวลองสองเด้อ
เอาหมูวันนี้แต่งชุดมาแบบนี้แม่ๆลองทายกันดูนะครับว่าหมู จะมาทำอะไรนะคะ
มาเลย เอาล่างก็
เพราะว่าเมื่อกี้คุณแม่ได้โทรตามบอกว่าเตรียมตัวมา
นะครับ
ให้พร้อม
ตัวอะไรแม่
กอบเขาลองดูก่อน
เอ๊ะเราแบบเบียดเลย
มันกลัวบ่
ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ก่อน ดึงบาเตะไปเยอะเราก็ได้กิน
นั่นไม่ใช่ตก
โยนมานี่
แม่ตุ้มอยู่ไหน
เอาเดี๋ยวให้หมูช่วยคุณปู่ทำงานแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปปฏิบัติการนะคะว่าหมูแต่งตัวแบบนี้ จะมาทำอะไร น่าจะเป็นคลิปที่ หลายๆท่านรอคอยอยากจะดูนะ ใช่ไหมหมู
งานสองต้นนะ สองต้นนะ สองรถเลย
เอา อ่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะเราไปกันเลยนะคะนี่ก็หมู หาอุปกรณ์เสริมอีกแล้วนะคะ ถุงมือ แว่นตา <laughs> ปู่บอกว่ามันจะกล้าไหม
มันออกไม่ได้นะมันตอดเอาตอดเอาน่ะ
ตอนนี้ทั้งปูทั้งย่าแล้วแต่งตัวให้
ไม่ต้องเอาหมวกออกหรอกนี่ หาอะไรเข็มมุดเข็มมัดมานี่ มีแล้วก็ลูกตานี่
<laughs> เจ๊ใช่ไหม
ไม่ได้หรอกพนันกันเลยเอาไม่ได้หรอก
เอาไปดูรังก่อนนะครับ ตอนนี้คือหมูยังไม่ได้เห็นรังผึ้งเลยนะคะนี่อันนี้แค่คุณแม่โทรไปตามก็ แต่งตัวออกมาแบบ เตรียมพร้อมแล้วนะคะเนี่ยใส่แว่นตาดำเนี่ยมันจะมองเห็นผึ้งบ่ถึง
เห็น
เห็น
เห็นไม่ว่าเราขึ้นมันจะตอดเอานะ
อันนี้เขาเป็นแบบมืออาชีพมากนะ เอามากี่ลังแล้ว
หลายรังแล้ว
หลายลังแล้วโดนไปกี่ครั้งแล้ว <laughs> โดนตรงไหน
อ้าว
โดนพัก อ่ะโอ้โหพร้อมแล้วครับตอนนี้ รอดูนะครับใครจะวิ่งหนีใครนะคะ ข้างหลังอะมันจะ
ทำไมมาเอากรรไกรมาตัดออกเลยกรรไกรใหญ่น่ะ
นี่เอานี่คลุม มีมีดไหมล่ะ
มีดพ่อนะ
พี่เอามีดมาวะ
โอ้ไม่ได้ตัดไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เหรอ
กรรไกรใหญ่ๆมาก็มี
ถ้าเอากรรไกรมาตัดเราจะเอายังไงทำไมเอามีดมาตัด
หักเอาเลยเนาะ แต่มันมีอยู่ในแม่เกรงอ่ะ
นี่นะคะนี่ ลังไม่ใหญ่หรอก แต่ว่านานๆจะได้เจอ
ไปปัดออกเลยนะ
เฮ้ เอาไฟอันนั้นก่อน
นี่
อ่ะ โอ้โหดู เป็นมืออาชีพนะครับเอา ไปลูดออกลูดแมงมันออก
บอก
นี่
ปอเชื่อแล้วนะ
ปอเราไปไว้กันแล้ว โอ้โหเริ่มแล้วครับตอนนี้บินแล้ว อะไร
ว่าแล้วว่าแล้ว
โดนแล้วเหรอ
วิ่งทำไมก็ใส่ไปเต็มหมดแล้วจะไปหนีทำไม
เนาะตัวเองป้องกันแล้วยังจะวิ่งหนี
หักเขาเลยไปไร
มา
นั่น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 
ว่าแล้ว ไม่มีปิด
ว่าแล้วว่าแล้วนั่น
ได้เลย
ว่าแล้วงานนี้มีเฮ เอาอีกไหม
ปู่บอกแล้วว่ามันจะบินเข้าแว่นตานั่นเอาออกไม่ได้
บอกเลยไปเชื่อเข้าเป็นตาแล้วมันไม่ออก
เอาใจรอ
บีบเหล็กในมันออกแล้ว
บอกว่าหัก
ออกแล้ว
บอกว่าหักเอาเลยอย่าว่าหักเอาเลย
ออกแล้วดีดีดีออกแล้ว
เอาเหล็กในออก
เอาผ้ากระเพาะ เอาผ้ากระเพาะ เอาผ้ากระเพาะน่ะ
เอาผ้ามานี่
เอาเสื้อน่ะคุ้มเลยเสื้อน่ะ
โอ้
โอ้ยคุมก็ไม่อยู่หรอก
ก็มีตาเลย
บอกว่า หักเอาเลยอย่า
ไปหักแล้วแกเดินมาเลย
ไปทำเล่นอยู่
หักแล้วก็วีวีอย่างนี้มันออกเลยเลย
ไม่บอกว่าให้ลูบเร็วๆ ไปแล้วทำเล่นอยู่
เอาอะไร
เอาแว่นตาใส่ข้างในแล้วอันนี้ปิดอ่ะถอดออก เอาตัวแว่นตาใส่
เจ็บ
มานี่ บอกกันไม่อยากฟัง
ถ้าเจ็บ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะได้บวม
โอ้ คิดว่าปอแก้วกลัวเลย
สรุปได้หาจริงๆนั่นแหละบอกแล้วว่าเข้าไปทำเล่นเอาเจ้าเอาจำแน่
ในข้างในในข้างนอก
นั่นแหละ
จ้องเนื้อ
อย่าบอกว่าเอา
เอาเดี๋ยวดู
อะไรมันออกแล้วอยากเชื่อยา
ปฏิบัติการอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เอาอีกรอบแล้วนะครับตอนนี้
อาจารย์ติดเขาจับหักเลยนี่จับหัก
โอ้ยดูขา
ไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นหรอก จะมีอะไร
อ่ะก็เอฟเฟกต์ของเขาหลักละ
ตัวคอได้แล้วผมว่าคอได้แล้ว
เร็ว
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 ไม่กล้า
เอ๊ะกลัวอะไร
โดน
ปอก็หักเลย
โอ้ดูนะครับตอนนี้เอา
บอกยกล้อ เร็วคอเร็วอ่ะ หักเลยหักมา
มันหักไม่ได้
เอ้แกกล้อแกว่าขี่
ไอ้แกแบบ
ปอ
ขี่รถแกได้ไปได้ไอ้พวกตู้เข้าเรา
หักไม่เอาพ่อ
ไปเอาไฟแช็กมาไปเอาไฟแช็กมา
เอาใจมา
ไม่มันกิ่งมันออกมาจากอันรั้วเด้มันหักจาก
มันไม่มีแรงหักด้วย
ไม่มีแรงหัก เอาเดี๋ยวรอไฟเช็ค
ได้ บาทางนู้น
ได้เดินกันก็
อยากหายไปที่ฟอก
งานมันไม่กล้าไป พูดออกเนาะ
เร็ว
จะไปรู้บ่เดินไปอีกนู่นน่ะเดินไปตรงนั้นเอง แถวนั้นแหละ เอาแล้วใครเอาไป เอาคออีกแล้วมันจะออกหมดแล้วนะ
ออกอยู่แต่มันก็ไม่มีไม่เดินเนาะ
ตัวเองถือมาก็
นี่
ผู้หลังน้อยๆเองปฏิบัติการหมูนี่แต่งตัวมาอย่างคือนะแต่ว่าโดนไปแล้ว
คือหรอก สังกะรี
มาหมูขอเอง มันจะไปพันปูตรงนี้เลย
เอาทีนี้ต้องเอาความจริงอะถ้าหมูเข้าไปขูดแมงมันออกก็มันออกนานแล้วนี่ แม่
ไป
โอ๊ยถูกไหม
อี
ไปดีๆไปเร็วๆเดี๋ยวมันไหม้หมด
ไปเร็วโอ้
ระวังนะนั้นทำไมไม่คลุมน่ะ เดี๋ยวมันเข้าไปในชุดกันฝนเองน่ะ
ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไฟเห็นไหมอยู่
มันควันไหมนั่นน่ะ
ไปดิสิ
มันไหม้ไหมนั่น โอ้ยหมู ปิดเสื้อกันฝนขึ้นมัน เดี๋ยวมันบินมาแล้วนี่ โอ้โห หลังเดียวครับต้องใช้ถึง 2-3 คน หลังก็ใหญ่ใหญ่ โอ้โอ้ เริ่มบินออกมาด้านนอกแล้วนะคะเราต้องล็อกกลุ่มก่อน เอากรรไกรมาตัดหรือเปล่า
มามามา
เพื่อนนะเอาอีกแล้ว แหมพอคนเขาเอาอุปกรณ์มาแล้วมา
ไปเลย
มันติดกับรั้วเหล็กนะคะโอ้มันกำลังบินไง
เอาไปเลย คนมีอาวุธอยู่รอบข้างเนี่ยกลัวอะไร
ตัดเลยฮึด
คนตัดนะมันไม่มีแรงตัด
อะไรงัดเงี้ยเข้าไปลึกๆไปเลยมันสุดตรงทางหลังมันอ่ะ
นี่ตรงนี้นี่ เอา
เดี๋ยวเราไปเลยมันสุดๆเหรอ
มันไปโดนเหล็กไหมนะ
เอาขึ้น
หนึ่งสอง มันกี่ กำลัง
จับเป็นอันที่หว่า เอา
ได้มาแล้ว
เอาถือดิเฮ้ย วิ่งวิ่ง
เอาแมงมันออกให้หมดก่อนนั่นน่ะ
มันจะรางแล้วตัวนี้ เอาไว้เดี๋ยวมันบินเข้ากระเป๋าอีก
แล้วมันจะเข้าปากตัวเองอีกแหละ โอ้ได้กินแล้วนะครับกว่าจะได้กินก็โดนไปอีกแล้วหนึ่งดอก ไหนโดนตรงไหนเมื่อกี้
ก็เลิกตาคอยส่งสักทีก็เลิกเรา
ฮะเมื่อกี้โดนตรงไหนไหนบวมหรือยัง <laughs> ว่ามันจะล้างแล้วตัวนี้ โอ้ไม่มีน้ำเลย
อ๋อเดี๋ยวจะตัดเล็มออกให้มันเหลือแต่อันนี้มันนะมา ถืออะไรทางโน้นถือทางพึ่งวะเนาะโอ้หมอนี่ ไม้ถือไม้นี่นะโอ้จะพูด
เออ
นี่มันต้องเข้ามาลึกๆอย่างเงี้ยมันจะขาดดีเนี่ย เอาไว้ถือ
เอาชิมสิ
กินก่อน
ชิมให้ดูก่อนถอดถุงมือ
ถอดหมวกมาให้ปอนก่อน
พอแล้ว
ถอดหมวกให้ก่อน
ข้าตอดฉัน
โอ้ยแมงมันยังอยู่ด้วยเนี่ย
บอกมันว่านี่ข้าตอดฉัน
ข้าตอดฉันเหรอ เอาแมงมันออกให้หมดเด้อเถอะ เดี๋ยวโดนอีกเด้ <laughs> กัดไป
อยู่ข้างในก็มีด้วย
เอาชิม
อะไร
โอ้แมงมัน
ใช่มีน้ำมันบ่
น้ำหวานมันไม่มีบ่ อ้าว โอ้
ไม่ได้ไข่มันเนี่ย
เออมีแต่ตัวอ่อนมันจะล้างแล้วเด่น
ภารกิจล้มละลาย
ภารกิจวันนี้อะได้กินก็ยังดี
อือฮึ
แต่น้ำหวานหมดแล้วใช่ไหม
อือฮึ
หมวกพ่อนุ่นนุ่นนุ่น อ่ะคลิปนี้คุ้มไหมครับกับหนึ่งดอก หมู
อืม
คุ้มไหม
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
คุ้มอยู่ นี่แต่ตัวอ่อนมันยังดียังได้กินตัวอ่อนมันนะชิมหน่อยสิ หมูชอบมากเลยใช่ไหมครับ โอ้ยขาดน้ำหวานมันเนาะ น้ำหวานมันแห้งหมดแล้วมันจะล้างละ ตัวอ่อนมันก็ยังดี โอ้อร่อยมาก ระวังเลย <laughs> รอบก่อนก็กินแบบนี้นี่แหละ โดนปากเลยใช่ไหม
อือฮึ เอาผึ้งออกก่อน
เพิ่งออกก่อนโอ้โห
ตัวนี้โยนทิ้งไปมีผึ้งเยอะ
<coughs> อ่ะ เลย กินเลย
อืม
มึงไปเอาหมวกพ่อด้วยเด้อ โอ้โหอร่อยอร่อยจัด คุ้มค่ากับการแต่งตัวมานะ <laughs> มีลังเดียวเองนะคะ ตัดหญ้าไปเจอเมื่อวานนี้นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนี่คลิปที่รอคอยแม่ๆบอกว่าอยากดู หมูแบนนะคะไปเอาผึ้งนะคะ ก็ได้ดูแล้วนะคะ หาทุกครั้งที่เจอผึ้งนะครับ <laughs> ใช่ไหมหมู โอ้โหกินอย่างอร่อยเลย เอาไปให้ยายนางดูเนี่ย เฮ้ยดีนะไปโดนตรงตาถ้าโดนตรงตาเนี่ยตีบวมเลย อะฝาก กดแชร์กดไลค์นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับหมู